น้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปที่กรมสรรพาวุธทหารบกค่ะ ซึ่งเขาได้มีการปรับปรุงอาคารกองบัญชาการหลังเดิม ที่มีอายุกว่า 95 ปี ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธนะคะ โดยมีการรวบรวมประวัติความเป็นมาของหน่วย ให้กับคนรุ่นหลังนั้นได้รับทราบ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารค่ะ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธตั้งอยู่ภายในกรมสรรพาวุธทหารบกค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาได้จัดแสดงเกี่ยวกับประวัติผลงานตลอดจนอาวุธรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่อดีตเลยค่ะ มารวบรวมไว้ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามฟ้าไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปกัน สวัสดีค่ะพี่แจ๊บ
สวัสดีค่ะ
พี่แจ๊บอยากให้พี่แจ๊บเล่าถึงประวัติที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะได้ค่ะก็อาคารแห่งนี้ค่ะเดิมค่ะเป็นกองบัญชาการของกรมสรรพาวุธทหารบกซึ่งเป็นอาคารที่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 ปีพ.ศ. 2471 ค่ะ อาคารแห่งนี้ค่ะได้ขึ้นเป็นโบราณสถานของกับกรมศิลปากรค่ะเมื่อปีพ.ศ. 2539 ค่ะเป็นจะสังเกตได้ว่าอาคารแห่งนี้เนี่ยมีสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก ซึ่งเป็นอาคารคอนกรีตที่คงสภาพเดิมไว้ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะ แล้วก็เราได้ใช้อาคารแห่งนี้ค่ะเป็นกองบัญชาการมาจนถึงปี 2553 ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเห็นว่ามีจัดแสดงในหลาย ๆ ห้องหลาย ๆ เรื่องราวเลย อยากจะเห็นแล้วค่ะ พารบกวนพี่แต๊บพาไปดูหน่อยได้ไหม
ค่ะได้ค่ะไปกันเลย
ไปกันค่ะ พี่แต๊บคะเราอยากจัดแสดงเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะห้องนี้ค่ะชื่อห้องว่าห้องอยุธโกสินทร์ค่ะเราก็จะจัดแสดงอาวุธในช่วงสมัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะก็มีการจัดแสดงอาวุธฟันแทงนะคะ ทางนี้ค่ะทางด้านนี้ที่ใช้ตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะแล้วก็ จัดแสดงการจำลองการเข้าตีกำแพงเมืองป้อมค่ายค่ะโดยจะมีปืนใหญ่ แล้วก็ปืนเล็กยาวหรือปืนคาบชุดค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นปืนครกค่ะที่ใช้ทำลายกำแพงป้อมค่าย
แล้วอย่างห้องนี้ล่ะคะพี่แต๊บ
ห้องนี้ค่ะชื่อว่าห้องจอมเกล้าปกเกตค่ะจะแสดงอาวุธในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ ก็
นี่ล่ะคะ
ในจุดนี้ก็จะเป็นปืนยิงสลุดค่ะที่เราใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 10 เมื่อปี 2562 ที่ผ่านมาก็จะมีปืนมหาฤกษ์มหาชัยมหาจักรแล้วก็ปืนมหาปัดยุคค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้า
อินฟลูเอนเซอร์มาถึงที่นี่เลย
เราต้องมาตรวจเช็คความเรียบร้อยค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่แพรวห้องนี้ค่ะเป็นห้องที่จัดแสดงเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ในส่วนของห้องนี้นะคะ เป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องของยุทโธปกรณ์ที่นำเข้ามาในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่ท่านในหลวงรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรปใช่ไหมคะ แล้วก็นำเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆ ก็จะเป็นในส่วนของปืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือดั้งเดิมเลยไหม
ใช่ค่ะ เป็นดั้งเดิมเลย ซึ่งอย่างตรงนี้นะคะ เป็นไฮไลท์ของเราจะเป็นในส่วนของปืนแกตลิงที่เราจะสามารถหมุนหมุนแล้วมันก็จะ ยิงได้แบบหลาย ๆ ทีหลาย ๆ นัด โดยที่ไม่อันตรายต่อคนที่เป็นผู้ถูกยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนนี้มีแค่ 5 กระบอกในประเทศไทยนะคะ
โอ้โหแต่ที่ เห็นว่ากรมสรรพาวุธทหารบกนี่มีผลิตปืนเองด้วยใช่ไหมคะพี่แพรว
ใช่ค่ะ เราจะบอกว่าด้วยอัจฉริยภาพของในหลวงนะคะ เราสามารถผลิตปืนกล ได้ตั้งแต่ในสมัยนั้น แบบ 100%ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้เลยค่ะน้องฟ้า
อันนี้ของจริงเลย
นี่ ของจริงเลยนะคะ ก็จะเป็นปืนกลเบาแบบ 66 นะคะ ซึ่งเราซื้อสิทธิบัตรในการผลิตมาจากประเทศเดนมาร์กบริษัทแมสเซนนะคะ ก็เราผลิตเองทั้งหมดโดยกรมสรรพาวุธ ถือเป็นอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพราะว่าเราผลิตเองไงเราไม่ต้องไปซื้อเขาแล้ว
ค่ะ
มันก็เลยสามารถที่จะทำเป็นอุตสาหกรรมได้
หากประชาชนสนใจล่ะคะสามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางไหนคะพี่แจ๊บ
ค่ะถ้าประชาชนท่านไหนสนใจที่จะเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์เรานะคะ สามารถ ติดต่อได้ทาง Facebook กรมสรรพาวุธทหารบกนะคะ แล้วก็เว็บไซต์กรมสรรพาวุธทหารบก
แล้วที่นี่เปิดทำการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะพี่แพรว
ที่นี่เปิดทำการตั้งแต่8โมงครึ่งถึง4โมงเย็นค่ะ
ทุกวันไหมคะ
เป็นวันราชการค่ะ
อ๋อจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นล่ะ
หยุดเสาร์อาทิตย์นะ
ว้า คุณผู้ชมคะพลาดไม่ได้เลยนะคะพิพิธภัณฑ์ที่นี่นี่อย่าลืมมาดูกันนะคะ หมดเวลาของรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารแล้วนะคะเราพบกันได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ